สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มิมี่นะคะ จากร้านแว่นตา จี จี กาเซ็ตค่ะ
ผมแบงค์ครับมาเป็นตัวประกอบครับ
หืม
<laughs>
โอเควันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวแว่นตาโบลอนค่ะ ที่ไม่มาคนเดียวเพราะว่าอยากให้รู้ว่า Bolon Collection เนี้ยผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดีหรือว่าใครๆก็ใส่ได้นะคะ
ใช่ ใช่ครับ น้องมี่ครับ Bolon ในปีนี้เป็นคอลเลคชัน Fall and Winter ใช่ไหมครับแล้วเขามีคอนเซปต์ยังไงบ้างครับ
ใช่
เห็นหมวกสวยๆนี้ไหมครับอ่า
ค่ะหมวกอันนี้นะคะก็จะเป็นหมวกของ Art Story ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เหมือนกับว่าทางโบลอนค่ะ ก็มีส่วนช่วยในการสนับสนุนน้องๆออทิสติกด้วย
อ่าโหเยี่ยมเลยครับ
ใช
คอน่เซปต์นี้ซื้อหนึ่งอันต่อหมวกหนึ่งใบนะครับ
ใช่แล้ว
มีจำนวนจำกัดมากๆเลยนะครับ ใครที่อยากดูว่าเราไปรีวิวรุ่นไหนบ้างที่เป็นกรอบเกือบ สี่สิบ รุ่น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เอาล่ะค่ะพี่แบงค์เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มรีวิวแว่นกันเลยนะคะ
อืม
เริ่มจากตัวแรกค่ะ รุ่นนี้นะคะ รหัสเขามีชื่อว่า
บี เอ เจ็ดศูนย์ศูนย์สาม ครับ
ใช่ ขนาด สี่สิบเก้า สิบเก้า หนึ่งสี่แปด ค่ะ เรียกว่าตัวเนี้ยเป็นไทเทเนียมด้วยนะ น้ำหนักอ่ะ คือปกติแล้วอ่ะ มี่จะไม่ค่อยหยิบแว่นมาดูก่อน คือแบบอยากดูแว่นพร้อมทุกคนใช่ไหม แต่คอเนี้ยมี่อ่ะดูแว่นทุกตัวมาเรียบร้อยละ แล้วก็ลองใส่ไปหลายตัวแล้วนะคะ ก็พบว่าคอเนี้ยมันมีน้ำหนักที่เบาขึ้น จากเดิมที่โบลอนอ่ะน้ำหนักเบาอยู่แล้ว
อืม
คอนี้คือเบาขึ้น
อืม
แล้วก็บางขึ้นด้วยค่ะ
สำหรับผู้ชายนะครับ ต้องบอกว่ายืดหยุ่นมากครับสำหรับแบงค์คนหน้ากว้างเนาะเวลาใส่ไปนะครับ มันจะไม่รู้สึกสบายจมูกครับ แล้วก็มันไม่กดตรงเนี้ยครับ ค่อนข้างดีเลย
ใช่แล้วก็อยากให้เห็นค่ะ ตรงเหมือนกับว่าขาแว่นนะคะ ถ้าเกิดว่าแว่นตัวไหนนะคะ ที่ไม่ได้เหมาะกับคุณผู้ชายอ่ะ ขาแว่นมันจะล็อกไปไม่ถึงหูหลัง แต่ว่าตัวเนี้ยก็คือแบบว่าเก็บหูได้ดีนะคะ คือล็อกไปที่หู
อืมอืม
คือขนาดกำลังโอเคเลย
เราก็ไปดูอินเสิร์ตรุ่นนี้กันครับ ดูด้านนี้เลย
รุ่นนี้มีสามสีค่ะ ก็คือสีดำ สีเงิน แล้วก็สี pink gold นะคะถ้าผู้หญิงก็แนะนำเป็นสี
อ่า
pink gold ก็ได้ค่ะ
ขึ้นมากเลยครับ เพราะว่าดูสี pink gold ค่อนข้างสวยมาก
ใช่
สว่าง
ค่ะ รุ่นต่อไปนะคะ มีด้วยกันสองสีค่ะ ให้พี่แบงค์สีดำเงินดีกว่าเดี๋ยวมี่ใส่สี
ดำเงิน
pink gold ให้ รุ่นนี้นะคะ รหัสเขามีชื่อว่า บี เอ เจ็ดศูนย์สองสาม บี สามศูนย์ ขนาด ห้าสิบสี่ สิบหก หนึ่งสี่แปด เรียกว่าขนาดจะ oversize ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ตัวนี้นะคะ
โอ้สบายมาก
จะมีโลโก้ตัว B ด้วยค่ะ ที่บ่งบอกถึงแบรนด์โบลอนเป็นอย่างดี
อ่า
อย่างทรงเนี้ยสังเกตไหมคะว่าถ้าตัวเมื่อกี้ตัวกรอบอ่ะจะค่อนข้างบาง แต่ว่าตัวเนี้ยกรอบอ่ะจะมีความขอบหนาขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะช่วยเก็บเลนส์ได้ดีมากขึ้นค่ะ
อ่า
เพราะว่าเขาเป็น oversize ใช่ไหมเวลาตัดอ่ะเลนส์ก็จะมีสิทธิ์ล้นออกมามากกว่าตัวกรอบเล็กๆนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาก็มีกรอบเข้ามาช่วยพรางเลนส์ได้ค่ะ
อืมสำหรับคนที่มีค่าสายตาเยอะขึ้นเนาะตัวนี้แบงค์บอกว่าตอบโจทย์มากสำหรับผู้ชายและผู้หญิงนะครับใส่สบายมากครับอืมแล้วก็ของน้องมี่น้องมี่ใส่
แล้วก็
pink gold สวยอะ
โอ้คนมันสวยอ่ะ
โอเค
ค่ะ
นะ
ตัดจบเลย ช็อต feel เวอร์
<laughs> ช็อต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 ใช่ไหมครับ อ่ะ บี เจ บี เอ นะครับ เจ็ดศูนย์สองสาม ห้าสี่ สิบหก หนึ่งสี่แปด นะครับ ต้องบอกว่าสวยมาก detail เขาสวยมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นข้างๆ หรือจมูกนะครับ ตรงจมูกจะเป็นตัว B ถ้าของแท้นะครับ จะเป็นตัว B นะครับ
แล้วถ้าของปลอมอะคะ
ถ้าของปลอมก็จะไม่มีตัว B ครับหรือ
อ่า อย่างนี้นี่เอง ค่ะต่อไปนะคะ
อ่า
ก็จะมีด้วยกันสี่สีค่ะ เอ๊ะ หรือเปล่า ใช่ มีด้วยกันสี่สีนะคะ รุ่นนี้ค่ะ กับรหัสที่มีชื่อว่า
บี เอ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ
บี เก้าศูนย์ ตัวนี้นะคะ สีเงินคือ บี เก้าศูนย์ ค่ะ ไซส์ สี่สิบเก้า สิบเก้า หนึ่งสี่แปด ค่ะ
ของน้องมี่เป็นสีเงินเนาะ
ใช่
ของพี่เป็นดำแล้วก็ pink gold ครับ
แต่อันเนี้ยจะแอบรู้สึกว่าผู้ชายใส่มันจะเล็กนิดนึง
อ่า อาจจะเล็กนิดนึงครับ
อาจจะเหมาะกับคนที่หน้าเล็กนะคะหรือว่าเป็นผู้ชายสายวินเทจที่ชอบแว่นที่ทรงเล็กๆหน่อย
อ่า อ่า ตัวนี้มีกี่สีครับน้องมี่
ตัวนี้มีด้วยกันสี่สีค่ะ มีสี silver นะคะ มีสี black pink gold black silver แล้วก็มีสี pink gold ค่ะเรียกว่าจับคู่แบบนี้
ผมบอกเลยว่า ใช่
เอ๊ะ เราต้องสลับสีกันสีขอสี pink gold ได้ไหมพอชมว่าใส่
อ่ะ
pink gold แล้วสวยไม่อยาก move on ไปสีอื่นเลย
<laughs> แล้วก็อันนี้คือสีเงินนะครับ แล้วก็เป็นดำเงิน
นี่มันจะคู่อย่างนี้ค่ะ
นี่ครับ
สี pink gold ดำ pink gold สีเงิน แล้วก็สีดำเงิน
อ่า รุ่นต่อไปครับน้องมี่
ค่ะ รุ่นต่อไปนะคะ มีด้วยกันสามสีค่ะ รุ่นนี้นะคะ ขอหยิบมาที่สีดำ pink gold ละกันกับรุ่น บี เอ เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ไซส์ สี่สิบเก้า สิบเก้า หนึ่งสี่หก ค่ะ ไซส์ สี่สิบเก้า นะคะ ก็เป็นไซส์ที่ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้ oversize นะคะ เป็นไซส์แบบกลาง
มีทั้งหมดสามสีเนาะ
ๆ ค่ะ
มันมีสีหนึ่งครับ เป็นสีเงินครับ ปรึ้งใส่ให้ดูครับ นี่คือสีเงิน กับอีกสีหนึ่งครับ มันจะออกเป็น
มันจะ
ออกเงินด้านด้านออกเป็นทองแดงทองแดงไหม
ออก ทองแดงใช่
อืม
ทองแดงอ่อนๆนะคะ คือสีเนี้ยไม่เคยเห็นโบลอนทำ ก็น่าจะเป็นสี limited ของคอลเลกชันนี้นะคะ
อ่า เดี๋ยวผมขึ้น insert ให้นะครับ ระหว่างสองสีนี้นะครับ
เดี๋ยวใส่ให้ดูดีกว่า
อืม
อ่า เพราะว่าชอบมากเลยนะคะ อะไรที่เป็น limited คือสีแบบน่ารัก
อืม
เวลาใส่มาเป็นไงบ้างคะหน้าสว่างไหม
อันนี้ดูดูดูใหม่หน้าสว่างครับ แล้วก็ดูแบบรู้สึกว่าแข็งแรง
อืม ประมาณนี้ค่ะ
อืม นี่คือเราผ่านไปทั้งหมดสี่รุ่นแล้วเนาะ
โอ้อย่างรวดเร็ว
ใช่ใช่ไหมครับ <coughs> สี่รุ่น
สามสี่รุ่นใช่ใช่
สี่รุ่น สี่รุ่นอ่า
ก็รุ่นนี้นะคะ รหัสมีชื่อว่า
นี่ตัวเล็กมาก บี ที หนึ่งหกสองเก้า สี่สิบเก้า ยี่สิบ หนึ่งสี่เก้า ครับ
มองไม่เห็นเลยอะ
<laughs> ตัวเล็กมาก น้องมี่ลอง present ตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะคะอืม
โอ้โห ตัวนี้เบามาก
ก็คือว่าตัวนี้นะคะมันจะเป็นทรงแบบคัพเค้กเล็กๆ ก็คือข้างล่างมันมันเกือบจะหยดน้ำละ แต่ว่ามีความตัดตรงนี้นะคะทำให้รูปหน้าไหนๆก็ใส่สวยค่ะ
อืม โอ้เบามากตัวนี้
เบามาก รุ่นนี้เบามาก คือหยิบมาทั้งหมดอะถ้าใครอยากได้เบาๆแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ
ถ้าพี่เก่งนะ ตัวนี้ขายดีสุดในในทุกรุ่น
แล้วก็บางด้วยดูขา ถ้าเทียบกับขารุ่นอื่น โอ้
โอ้ สวยมากเลยอ่ะ
นี่ถ้าเทียบกับขารุ่นอื่น รุ่นนี้คือบางแล้วก็เบามากเหมาะกับคนที่ชอบแว่นบางๆที่แท้เลยค่ะ
อ่า อ่า มีทั้งหมดสี่สีใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เดี๋ยว insert ดูนะครับ นี่แบบนี้เลย ถึงบอกเลยว่าตัวนี้ขายดีแน่นอนเบามากผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดีเนาะ
ใช่แล้ว
อ่ารุ่นต่อไปครับนี่
ค่ะรุ่นต่อไปนะคะน้องเขามาคนเดียวค่ะ
อ่าน้องมาคนเดียวเลย
ก็จะเป็นรุ่นที่คล้ายๆทรงเมื่อกี้เลยคืออย่างเมื่อกี้มันจะมีความเป็นกรอบบางทั้งหมดใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เขาจะมีเหมือนวงแหวนเป็นกรอบหนาขึ้นมานิดนึงนะคะแต่ว่าทรงเดียวกันก็รุ่นนี้นะคะรหัสมีชื่อว่าแทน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 
วงแหวน มีตัวเดียวด้วยสิ
บี เอ หกศูนย์ศูนย์แปดนะคะไซส์สี่สิบเก้า ยี่สิบ หนึ่งสี่แปดค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเดี๋ยวลองผัดกันใส่นะเพราะว่าตัวนี้บอกเลยว่าใส่ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยครับอ่า
ตัวนี้ขาดีนะคะคือขาแบบค่อนข้างยาวเลยคุณผู้ชายใส่ได้
อืมอ่ะน้องมี
นี่ค่ะเดี๋ยวมี่ลองใส่ให้ดู
อืม
feeling ประมาณนี้เลยก็คือยังเบาอยู่นะคะ
อืม สำหรับคนที่มีค่าสายตาเยอะๆสามารถสั่งตัดตัวนี้ได้นะครับตัว่นี้
ใช เพราะว่าเก็บขอบได้ดีเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปสู่ในส่วนของกรอบหนาบ้างเริ่มจะค่อยๆหนาเรื่อยๆเนาะเพราะว่าต่อไปนะครับจะเป็นพวกไทเทเนียมผสมกับอะซิเตตนะครับต่อไปก็จะมีทั้งหมดสามรุ่นอ่า
สามสี
เออสามสีไม่ได้สามรุ่นสามสีครับตัวนี้นะครับอยู่ที่
ใช่ใช่
บี เอ หกศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็ ห้าสิบเอ็ด ยี่สิบ หนึ่งสี่แปดนะครับเห็นสังเกตไหมครับว่ารุ่นใหม่ๆจะเป็นหนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่หกอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าเขาทำให้ยาวขึ้นแล้วก็สามารถถ้าผู้หญิงก็สามารถดัดลงมาได้ผู้ชายก็สามารถใส่ได้เหมือนกันครับตัวนี้
ขามันจะยาวขึ้น นี่ค่ะมีด้วยกันสามสีค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวขึ้น insert ครับ
ก็คือลองใส่ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวลองใส่ดู
อย่างตัวเนี้ยค่ะทรงเขาจะมีความเหลี่ยมแล้วก็จะมีเหมือนแบบเขา เรียกว่าอะไรอ่ะเออนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะดูมีความแฟชั่นมากขึ้นค่ะ
cat eye เล็กๆ โอ้ยตัวนี้สวยนะเนี่ยที่มีใส่อยู่อ่ะมันดูออร่า
โอ้เอาล่าเลยเหรอ
ใช่อันนี้อันนี้ตัวเนี้ยสีเนี้ย
สี pink gold อีกแล้วอ่ะไม่กล้าหยิบสีอื่นแล้วเนี่ย
<laughs> โอเคอันนี้ของมี่สีอะไรครับ
นี่นะคะตัวนี้ ตัวนี้นะคะเป็นสี silver pink gold ค่ะสีเงิน
อ่า
pink gold นั่นเอง
ของผมสีเทาแล้วก็เงินนะครับต่อไปครับเราจะสู่โหมดของ แว่นหนาละ
ปีนี้เป็นปีที่กรอบอะซิเตตเขามาแรงมากคือเมื่อก่อนอ่ะทุกคนจะรู้สึกว่าโอ๊ยไม่อยากใส่อะซิเตตเลยมันดูมันดูมีอายุมันดูแบบว่าดูเนิร์ดดูนู่นนี่นั่นแต่ปีนี้อะซิเตตเขามาแรงค่ะ
อืม อืม ใช่ยกตัวอย่างครับรุ่นนี้เลยครับอ่าน้องมี่ลองดูครับมีสองสีเนาะ
มีสองสีค่ะรุ่นนี้นะคะรหัส บี เจ ห้าหนึ่งเจ็ดสอง ไซส์ห้าสิบสอง สิบเจ็ด หนึ่งสี่แปดค่ะ
ผู้ชายใส่ได้ไหม
จะมีความ cat eye นิดๆผู้ชายอาจจะยังไม่เหมาะกับรุ่นนี้เท่าไหร่
ใส่ได้ไหม อืมแต่ผู้หญิงเหมาะครับเพราะว่ามันดูแบบ
มันจะมีความ cat eye นิดๆมันจะแบบว่าเก๋ๆเฉียวๆนะคะแล้วก็อยากลุกเลยอะแต่ว่าลุกได้แค่นี้เพราะว่าหลุดเฟรม
หน้า อืม ดู แฟชั่นหน่อย
โอเค
<laughs> นี่นะครับก็คือไม่มีแป้นนะแต่แบบเป็นแฟชั่นได้ด้วยแล้วก็สายตาได้ด้วยนะครับต่อไปครับเป็นกรอบหนา
อ่าใช่ไม่มีแป้น สามสีอันนี้อีกรุ่นหนึ่ง
สามสีเหรออ่าอีกรุ่นหนึ่ง
ใช่รุ่นนี้นะคะรหัส บี เจ ห้าหนึ่งแปดศูนย์ ไซส์ห้าสิบสาม สิบแปด หนึ่งสี่แปดค่ะ
อืมโหสบายมาก
ตัวนี้นะคะสบายใช่ไหมดูเบามากเลยอะคือจับแล้วรู้สึกเบาแล้วก็มีโลโก้โบลอนนิดๆอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็
ดูกว้าง อ่าพูด
detail เขาอะคือมันจะเป็นแบบเหมือนมันจะไม่ใช่อะซิเตตทั้งตัวนะคะมันจะมีเหมือนไทเทเนียมเล็กๆอยู่ตรงนี้
ใช่แล้วเรามีลองใส่ดู
นี่ค่ะ ช่วงนี้อินกับสีดำนะคะเพราะรู้สึกว่าเออสีดำมันก็ช่วยเหมือนมันดู contrast นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะดูแบบเออดูเหมือนใส่แว่นอยู่นะคะประมาณนั้น
อืมอันนี้เป็น two-tone นะครับ เป็น two-tone แล้วก็สี
แล้วก็สีน้ำตาลก็จะเป็น feeling ประมาณนี้ค่ะ
น้ำตาลอุ้ยน้ำตาลก็สวย
ส่วนอันนี้นะคะอีกรุ่นหนึ่งรุ่นเขาคล้ายๆกันค่ะ
อืม
แต่ว่าสังเกตว่าตัวขานะคะจะเป็นอะซิเตตทั้งตัวค่ะ แล้วก็ขาหนาขึ้นด้วย กับรุ่น บี เจ สามหนึ่งเก้าแปด นะคะ ไซส์ ห้าสิบเอ็ด สิบเก้า หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ หนึ่งห้าศูนย์ เรียกว่าค่อนข้างกว้างเลยนะ เป็นไซส์ที่ค่อนข้างเหมาะกับผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่หน้ากว้างมากๆเลยนะคะรุ่นนี้
อืม อ่าตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีสายตาเยอะๆ สามารถตัดได้นะครับ โดยโดยไม่ต้องย่อได้ด้วยนี่ครับ
อืม ตัวเนี้ยพี่แบงค์ใส่เข้านะคะ มันจะดูมีความเป็นแบบว่า
artist หน่อย
เอออะไรประมาณนั้น
อืม ต่อไปครับถาดนี้หมดแล้ว ต่อไปถาดสุดท้าย
รวดเร็วมาก
อ่าต่อท้ายสวยนะครับต่อสุดท้าย
รีวิวโบลอนทีไรรู้สึกเร็วตลอดเลย เพราะว่าทรงสวยๆทั้งนั้น
อ่า ต่อไปครับเราไปซ้ายไปขวาเลยเนาะ
ขอเริ่มจาก ได้เริ่มจากทรงที่มีความเป็นผู้หญิงสูงมาก หมายถึงกำลังงงว่า เอ๊ะ มันคล้ายๆกันก็เลยแบบว่า
ใช่
คิดคำไม่ออกอยู่นะคะ
เฮ้ย
อันนี้จะเป็นแว่นที่เหมาะกับผู้หญิงนะคะ รุ่นนี้ค่ะ บี เอ หกศูนย์สองสาม นะคะ ขนาด ห้าสิบเอ็ด สิบแปด หนึ่งสี่แปด ค่ะ ตัวนี้นะคะมันจะมีความเป็น cat eye แล้วก็ top up ด้วยกรอบหนานะคะ ที่โดยเฉพาะใครที่แบบอยากลองเปลี่ยนจากแว่นกรอบบางมาเป็นแว่นอะซิเตตแล้วรู้สึกสีดำมันหนักเกินไป ก็เลือกเป็นสีโทนใสก็ได้ค่ะตัวนี้
อื มเฮ้ยตัวนี้สวยนะแบบ cat eye
มีสามสีนะคะ คือมีสีใส pink gold มีสีเทา pink gold แล้วก็มีสีน้ำตาล pink gold ค่ะ
อื ม ง่าย
คือสีน่ารักมาก เดี๋ยวใส่ให้ดูทั้งสามตัวเลย
เดี๋ยวผู้ชายใส่ให้ดูนะครับ
แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างดีเลยค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเป็นผู้ชายสายแฟร์ก็อาจจะเหมาะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายสายแบบแบบใส่ไปทำงาน
ชีวิตประจำวัน
หรือว่าอยากได้ลุคเท่ๆอาจจะยังไม่เหมาะนะคะกับรุ่นนี้
อ่าขึ้น insert ให้ดูครับ แบบนี้เลย
ต่อไปค่ะ อีกรุ่นหนึ่งที่ทำให้มีแบบชะงักไปนิดนึงตอนแรก
อืม
ถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตก็จะแบบ เออเอออยู่อะไรประมาณนี้
เออ
เพราะว่าน้องเขาคล้ายกันค่ะทุกคน แต่ว่าความแตกต่างนะคะ คือทรงเนี้ยมันจะเป็นแบบเหลี่ยมตัด แต่อันเนี้ยมันจะเป็นเหลี่ยมมนไปเลยนะคะ
อืม ตัวนี้เรียมมนไปเลย
แล้วก็สังเกตจากอีกจุดหนึ่งค่ะ คือตัวนี้
ขาเนาะ
ตัวหน้าค่ะ
อ๋อ ตัวหน้า
ข้างหน้ามันจะมีแบบเส้นเส้นขีดไว้กับรุ่นนี้ที่ไม่มีนะคะ
อ่าเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะครับ
โอเคเดี๋ยวคนสับสน
แบบนี้เลย
เดี๋ยวเรามาพูดรหัสของรุ่นนี้กันดีกว่าค่ะ กับรหัส
บี เจ หกหนึ่งห้าหก ครับ ห้าสิบสอง สิบแปด หนึ่งสี่ห้า ครับ
อุ้ยควรตัดแว่นใหม่นะเนี่ย สายตามองไม่ดีเลยโบลอนมาพอดี ต้องแบบต้องมีแว่นเพิ่มและใช่
ต้องตัดซะแล้วใช่ไหม
รุ่นนี้มีด้วยกันหลายสีมากเลยค่ะ
นี่ครับ
แสดงว่ารุ่นไหนที่มีหลายสีนะคะ
ห้าสี
แสดงว่าเป็นรุ่นตัวเก่ง เป็นรุ่นตัวท็อปตัวแม่ตัวมัมของโบลอนในคอลเลกชันนี้นะคะ เพราะว่าสีเขาเยอะจริงๆ
สี ห้าสี
ใช่
อืม ไปดูสีตามนี้ได้เลยครับ นี่เลย อ่ะ
ส่วนสีที่อยากแนะนำนะคะก็ สีโทนเป็นใส pink gold ก็สวยนะ
อ่า
แบบนี้
เทา pink gold ก็สวยครับ
ใช่ หรือว่าถ้าใครที่ชอบลุคเท่ๆหน่อยนะคะ ที่แบบว่าไม่ติดหวานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบเออเท่ๆนิดนึงก็เป็นสีดำก็ได้ค่ะ ก็จะได้ feeling ประมาณนี้
อืม ก็สวยอีก feel หนึ่งเนาะ
มันก็จะดู contrast ดี
ทุกตัวนะครับ ต้องแนะนำว่าตัดสายตา progressive ได้ ตัดสั้นได้ ตัดเอียงได้ ตัดยาวได้ทั้งหมดเลยนะครับ อืม
ค่ะ รุ่นต่อไปกันดีกว่าค่ะ รุ่นนี้ให้พี่แบงค์ได้ใส่กันบ้างนะคะก็
แต่พี่ว่ารุ่นเนี้ยผู้หญิงใส่สวยนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า
แต่คิดว่าผู้ชายก็ใส่ได้นะ หรือว่าแอล
อ่าเดี๋ยวลองใส่ดู
จี บีทีก็ใส่สวย
อืม ใส่แล้วรู้สึกสัมผัสได้ถึงความเบาครับ
อืม ค่ะ รหัสรุ่นนี้นะคะ บี เจ ห้าหนึ่งเจ็ดหก ค่ะ ไซส์ ห้าสิบสอง สิบเก้า หนึ่งสี่แปด นะคะ ด้วยความที่ว่า หนึ่งสี่แปด ก็ค่อนข้างกว้างอะรองรับรูปหน้าของผู้ชายได้ค่อนข้างดีเลย
อ่ะ ลองเปลี่ยนสีกัน
อืม
ผมว่าอันเนี้ยแข็งแรงดูทะมัดทะแมงมาก อืม ดีตัวเนี้ย
ไม่ค่อยเห็นพี่แบงค์ใส่กรอบนะ พอมาใส่ก็โอเคอยู่นะ คือ
ว่าชมกันได้
ถ้าอยากเปลี่ยนแว่น
<laughs> ไป ต่อไปครับ
ข้ามข้าม
รุ่นสุดท้าย
เออ รุ่นนี้นะคะก็
ตัวเก่งอีกแล้วแน่นอน
ใช่เพราะว่าคอลเลกชันที่แล้วเขาขายดีมาก แล้วคอลเลกชันนี้เขามาใหม่ด้วยด้วยน้ำหนักที่เบาขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็ทรงที่มันดูบางขึ้นกว่าเดิมนะคะ กับรุ่นนี้เลย รหัส บี เอ หกศูนย์สองหนึ่ง นะคะ ไซส์ ห้าสิบสาม สิบแปด หนึ่งสี่แปด ค่ะ ถ้าใครชอบสาย oversize อ่ะ รุ่นนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะ
โหผู้ชายใส่ได้เกือบทุกรุ่นเลยอะ
อืม
จริง
ลองใส่สีนี้
ตัวนี้ตัวเก่งแน่นอนเลย เพราะว่า
ใช่
ใครที่ชอบ oversize นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ไม่ว่าจะมองไกลมองกลางหรือมองใกล้ บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอน อ่ะน้องมี่ลองใส่ทั้งสี่สีให้หน่อยครับ เดี๋ยวพี่ดูให้
ได้ค่ะ สีนี้นะคะ คือสีใส pink gold ค่ะก็น่าจะดูสว่างสว่างละมุนละมุนติด
อืม
glam หน่อยอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วรุ่นต่อไปค่ะ เป็นสีเทา
เงิน
เทาเงิน
อืม เทา silver
โอเคเทาเงิน ได้ค่ะ ก็จะเป็น feeling ประมาณนี้นะคะ หน้าก็ยังติดใสอยู่นะคะ คือรุ่นนี้ไม่ว่าจะหยิบสีไหนอ่ะ หน้าก็จะดูสว่างดูใสนะคะ และรุ่นนี้ค่ะ สีน้ำตาล pink gold
โอ้อันนี้สวย เป็น two-tone
เออ two-tone ใช่ไหม
อืม อันนี้สวย
รู้สึกว่าคอเนี้ยเขาจะค่อนข้างดันในสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าสีประมาณเนี้ยมีในหลายๆตัวเลย
อืม เนี่ยเกือบ เกือบทุกตัวเลย
ก็จะเป็นแบบเหมือนแต่ละคออ่ะต้องบอกว่ามันจะมีสีบางสีที่ผลิตมาแค่คอนั้นนะคะ แล้วก็คอนี้ก็คือสีนี้ค่ะ เป็นสีน้ำตาลโทนนี้
อืมสีสุดท้ายครับ
และสีสุดท้ายค่ะ เป็นสีเทาใส pink gold นะคะ ก็ขอปิดคลิปด้วยสีนี้เลยละกัน
อืม
ถ้าเกิดว่าสั่งกับ จี จี Glasses หรือ GG Vision Center จะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
อ่า ต้องบอกว่าเดี๋ยวแบงค์จะบอกโปรโมชั่นนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับ หนึ่งนะครับ หนึ่งตัวที่คุณตัดสายตาไป คุณจะได้หมวกอีเนาะ จะได้หมวกหนึ่งใบ
ใช่คือเราใช่แล้วนอกนอกจากนั้นอ่ะ
จำนวนจำกัดนะ
ยังแบบว่า support มูลนิธิของออทิสติกด้วยนะคะ
ใช่ครับ และยังไม่พอครับ ต้องบอกว่าโบลอนทำโปรโมชั่นร่วมกับเราด้วยครับ ก็คือนี่ครับ บอกเลยว่าใคร
นอกจากจะได้หมวกแล้วยังได้กระเป๋าสวยๆไปถือแบบเก๋ๆนะค
ใช่ แบบนี้เลยครับ ใครที่มีจำนวนจำกัดนะครับใช่มีสายด้วยหมวกมีจำนวนจำกัดนะครับ
อุ้ยมีสายอย่างนี้ น่ารักมาก
แล้วก็
กระเป๋าก็มีจำนวนจำกัด
กระเป๋ามีจำนวนจำกัดด้วยนะครับต้องต้องบอกว่าใครที่สั่งโบลอนเราแบบจัดเต็มแน่นอนครับ แล้วก็ใครที่รู้สึกว่าเออเราขายโบลอนมาหลายรุ่นหลายแบบ
หลายคอลเลกชัน
ขายคอลเลคชันมากแล้วคอลเลคชันนี้เท่าที่มองนะ บอกเลยว่าเป็นคอลเลคชันที่ดีครับวัสดุดีเบาขึ้น
เบาขึ้น
แล้วก็เป็นที่นิยมมากขึ้นแน่นอนครับ เพราะเพราะว่าเป็นคอลเลคชัน Fall and Winter เนาะ
ใครที่กำลังหาแว่นราคาแบบหลักพัน
อืม
กลางๆอะไรอย่างเงี้ยสามพันสี่พัน
สามพันเก้าสี่พันเก้าห้าพันเก้า พร้อมเลนส์อย่างเงี้ยครับก็
ใช่ก็มาที่โบลอนได้นะคะ เพราะว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เออใช้เองจริงๆ ใช้มาหลายตัว แล้วก็รู้สึกชอบทุกครั้งเลยที่เขาออกคอลเลกชันใหม่แล้ววัสดุมันดีขึ้นมันเบาขึ้น
อืม ใช่ครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจในเรื่องของกรอบแว่นโบลอนนะ ไม่ว่าจะเป็นชอบตัดเลนส์ย้อมสี ตัดสายตา ตัดเลนส์ progressive ตัดได้ทั้งหมดนะครับ ทางร้านเรามีทั้งหมด สาม สาขาเนาะ มีสาขาได้ไหมครับน้องมี่
สาขากรุงเทพบางนาตรงข้ามไบเทคบางนาค่ะ
อ่าแล้วก็เป็นสาขาราชพฤกษ์นะครับ อยู่ตรงข้ามเดอะเซอร์เคิลนะครับ มีที่จอดรถนะครับใช่เยื้องๆเดอะเซอร์เคิลนะครับ
เยื้องๆเดอะเซอร์เคิล
มีแล้วก็สาขาที่สามครับที่เราอยู่นี่
ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ สาขาสมุทรปราการซอยมังกรค่ะ
อ่าสาขาสมุทรปราการซอยมังกรนะครับ ต้องบอกว่าทั้ง สาม สาขาเข้าไปตัดเลนส์สายตาได้ เข้าไปสั่งกรอบแว่นได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับ Collection Fall and Winter นั่นเองครับ
บ๊ายบาย